กร้อน ลดขยะด้วยวิด้วยวิธีพอเพียงยิ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
ที่น่ารัก ทุกท่านค่ะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเปิดแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสัญญาไทย จึงนับได้ว่า
ยังเอ่ย ขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านเป็นอุ้ยลูกลูก เป็นการปั้นดินน้ำมันใครจำได้บ้างที่ครูแอล
ไหมคะ จำได้ไหม เราแบ่งพื้นที่วันเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะมัน นะ ปั้นดินน้ำมันเนี่ยที่คุณครูสอนไปเนี่ยลูกเกษตร
ธันวาเดี๋ยวชวนธันวาออกมานั่งพื้นที่ พื้นที่พิเศษ